น้ำบางส่วนนะครับ เพื่อชะลอความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็เริ่มออกสำรวจนะครับ ผู้ได้รับชาวบ้านที่รับผลกระทบนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล
ไปไป เดี๋ยวหมุนไปไหน
เดี๋ยวจะหมุนไปไหนเนี่ยในเขตเทศบาล
น้ำสูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
มีมีตั้งแต่เมตรกว่าๆเลยอะค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มมองกล้องแล้วยิ้ม
ไม่เอาห่วงยางมาเดี๋ยวนี้
ภาพที่เห็นนี่นะครับคือถนน สามง่ามรังนก ฝั่งทิศตะวันตก ของแม่น้ำยมนะครับ น้ำไหลข้ามไหลแรงมากนะครับเป็นระยะระยะระยะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ถนน สามง่าม รังนก ฝั่งทิศตะวันตก ของแม่น้ำยม นะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี่คือพื้นที่ของตำบลรังนกนะครับ น้ำไหลข้ามถนนอย่างที่เห็นนี่แหละครับไหลแรงมากครับ อบต.รังนกเขาก็ปักป้ายว่าเป็นเขตพื้นที่อันตราย ห้ามลงเล่นน้ำเพราะน้ำไหลแรง
แม่น้ำยมเนี่ยครับก็มีระดับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ก็สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าขณะนี้ การเชื่อมต่อของแม่น้ำระหว่างแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านเนี่ยครับก็ทางแม่น้ำน่าน มีอัตราการเพิ่มของน้ำที่สูงขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยในที่จะไม่ให้เขารักษาพื้นที่เศรษฐกิจของตัวเมืองพิจิตรนะครับก็สำหรับอำเภอสามง่ามนะครับตอนนี้ยอดอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของตำบลรังนกนะครับซึ่งประมาณเจ็ดร้อย หลังคาเรือนซึ่งตอนนี้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะเข้าช่วยเหลือนะครับแล้วก็บางส่วนก็มีการก่อกำแพงทรายกระสอบทรายกั้นลำแนวลำน้ำบางส่วนนะครับเพื่อชะลอความเสียหายที่จะเกิดขึ้นครับแล้วก็เริ่มออกสำรวจนะครับผู้ได้รับชาวบ้านที่รับผลกระทบนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการชดเชยเยียวยา
ครับผมฉัตรชัยทองปอนนะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรสถานการณ์ของแม่น้ำยมเนี่ยเราเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ต้องเรียกว่าวิกฤตเพราะเราเคยแจ้งธงแดงมา มาร่วมอ่าร่วมเดือนแล้วแต่สถานการณ์เนี่ยยังไม่เบาบางลงเพราะเนื่องจากนะครับปริมาณน้ำตอนเหนือเนี่ยครับของแม่น้ำยมเองในเขตจังหวัดสุโขทัยครับได้เริ่มมีปริมาณน้ำมาเติมแล้วเมื่อวานนะครับมีน้ำมาสมทบอีกอีกชุดหนึ่งก็คือน้ำจากคลองแม่ลำพันนะครับเขตของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับเลยทำให้สถานการณ์ของแม่น้ำยมเนี่ยโดยเฉพาะน้ำที่อยู่ในลำน้ำเองเนี่ยยังมีปริมาณน้ำหรือระดับน้ำที่ยังสูงอยู่โดยเฉพาะนะครับทุ่งหน่วงน้ำบางระกำเองนะครับตอนนี้ได้มีปริมาณน้ำที่เข้าไปหน่วงอยู่ในพื้นที่เนี่ยอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดกับทางสัญจรแม้ที่อยู่อาศัยของประชาชนที่อยู่ในเขตทุ่งบางระกำเองเพราะนั้นมวลน้ำก้อนนี้ครับจะไหลเข้าสู่แม่น้ำยมสายหลักโดยปกติตัวบางระกำนะครับในเขตรอยต่อของเราเองมีระดับน้ำล้นตลิ่งอยู่ประมาณสามเมตรเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก้อนนี้ก็จะทยอยลงนะครับเลยทำให้พี่น้องเรานะครับโดยเฉพาะเขตของ จังหวัดพิจิตรเองจะรู้สึกว่าทำไมน้ำถึงไม่ไม่ลดลงนะฮะเนื่องจากสาเหตุอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับ